ที่ถูกตายพี่ต่อก็จะลากคนมาอยู่ตรงกลางไม่ใช่พี่ต่อเด็กทหารพี่ต่อแล้วก็มีทหาร จากนั้นเสร็จปุ๊บก็จะมีเสียง แม่ตะโกนเรียกนะ ว่าว่าตัวเองถูกลากมาแต่ลูกฉันหาย ลูกฉันอยู่ไหนลูกฉันอยู่ไหนก็ประมาณว่าประมาณนี้นะครับจะมีสองแม่แล้วก็กบฏดำก็จะขี่ม้าขึ้นมาบนเวทีพร้อมกับมือหนึ่งถือทารก ในมือออกมาให้โอ้โหเป็นทารกแล้วก็จะมีเด็กสี่คนที่ถูกจับขึ้นมาบนเวที ไม่แน่อาจจะไม่แน่จะว่าจะเป็นบนเวทีด้วยอาจจะอยู่ใกล้ๆคนดูนะจริงๆอยากให้แบบเชือดเด็กแล้วก็แบบให้ให้แบบ อันนี้เลยให้ให้คนดูแบบรู้สึกใจสลาย ไกลๆมันก็ดีแบบนึงอะปุ๊บเสร็จปุ๊บอันนี้พี่ต่อมาแล้วก็มาประกาศในนั้นนะ
ครับ
ประกาศว่าเอ้ยใครที่มันขวางทางฉัน
ครับ
มันก็จะฆ่ามันให้หมดแล้วพี่ต่อก็เชือด
ครับ
คอปุ๊บแล้วก็โยนเด็กเข้า
กองไฟ
เข้าไฟพยายามจะให้มันมีกองไฟ
ครับ
โยนไฟนะครับหรือไม่ก็ ถ้าให้ดีจริงๆควรเป็นฟองไฟแหละนะครับโยนปุ้ม แล้วก็ แม่ก็จะกรี๊ดอุ้ยในช่วงที่ โทรศัพท์ครับ ถูกไหม นะในช่วงที่โยนเข้าไปปุ๊บพวกเด็กๆสี่คนเนี่ยก็จะกรีดร้องเหมือนกันแม่หนูกลัวหนูกลัวหนูกลัวอะไรอย่างเงี้ยนะหนูกลัวจังเลยแม่ก็จะเรียกปุ๊บแล้วก็จับเชือดเหมือนกันนี้เราต้องหาเด็กที่ ร้องไห้ได้จริง แล้วก็รู้ว่าหลังจากร้องไห้แล้วต้องตายนะ
อา
ร้องไห้แล้วก็วิ่งโดนเชือดเสร็จแล้วก็ไม่ใช่ไม่หัวเราะหรอกแต่กลัวเชือดแล้วก็แบบ
อา
ก็ยังร้องไห้อยู่อะไรเงี้ยคือตายแล้วก็คือต้องตายนะครับเอออันนี้นะอันนี้ก็จะแบบรู้สึกเลย
ครับ อือฮึ
แต่คือกลัวก็คือกลัวไปเลยนะปุ๊บแล้วก็พี่ต่อก็จะขี่ม้าลงมาแล้วก็จะมาขู่ชาวบ้าน
อืม ครับ
ขู่คนดูนะฮะขู่คนดูขู่คนดูปุ๊บแล้วก็จะมาประกาศว่าใครก็แล้วแต่ที่มันขวางฉันอีกมันต้องตายทั้งหมดไม่รู้ในบทมันอาจจะไม่ตรงกับอาจารย์พูดนะปุ๊บพอพูดเสร็จปุ๊บแล้วก็แบบอาจจะมีฆ่าคนหรือมีอะไรตึ้ง
ครับ ครับครับ อืม
เสร็จมันจะมีผ้าม่านที่เราขึงไว้พิเศษปิดไว้แล้วก็ผ้าม่านจะหลุดลงมาซึ่งในผ้าม่านนั้นก็จะเป็นภาพ
ครับ ครับ
คนที่ถูกแขวนคอ
ครับ
มันว่าเราฆ่าเรียบร้อยแล้วแหละแล้วชาวบ้านก็จะกรี๊ดกลัว
ครับ ครับ
พอเสร็จปุ๊บก็มันบรรยายเมื่อพวกนี้เสร็จปุ๊บก็จะระเบิดปุ้มซึ่งระเบิดปุ้มนี้ก็หมายถึงว่ากษัตริย์จะออกมาช่วยเลยจะออกมาปราบปราม
ครับ อืม
พี่ พี่เอกก็ขี่ม้าพุ่งมาจากด้านกลางพี่ต่อจะลงมาจากเวทีมันจะสวยหาง
อืม
เสร็จปุ๊บพี่ต่อพี่เอกก็จะขี่ม้าควบมากับเหล่าทหารทีนี้ในฉากนี้มันอาจจะไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ไปเสียเวลากับการ สู้รบอะไรกันมากนะครับแต่ว่าอาจจะมาปุ้มแล้วก็จะมีบรรยายปุ๊บแล้วก็จะพยายามตัดต่อให้รู้สึกว่าปราบปรามได้เร็วแต่ก็ให้สมจริงสมจังนะไม่ใช่วิ่งออกมาแล้วพี่พี่ต่อก็
ครับ
นี่เลยปุ๊บก็อาจจะมาปุ๊บแล้วก็ ในช่วงนี้มันอาจจะชุลมุนปุ๊บแล้วก็ โดนทหารโดนนู่นโดนนี่นั่นปราบแล้วก็ให้มันสยบโดยโดยโดยฉับพลันนิดนึงนะครับรุ่มๆแล้วก็ให้รู้สึกว่าโอ้ กษัตริย์มาช่วยแล้วนะครับแล้วก็ช่วยคนได้แล้วแล้วก็ชาวบ้านก็พอช่วยเสร็จปุ๊บพี่เอกกษัตริย์ก็จะขี่ม้าไปอยู่ตรงกลางไปยืนให้ถูกประมาณว่าจับพวกนี้เสร็จแล้วก็ชาวบ้านก็จะคลานเข้ามาแล้วก็เหมือนแบบ มามาขอบคุณที่โอ้ย สาธุ เสร็จปุ้ม ปิดฉากนี้เสร็จปุ๊บลงมาให้เร็วเพื่อที่จะไปเตรียมขบวน ไปอีกนะเนี่ย มันน่าจะไม่ถึงนาทีนะต้องไปให้เร็วเลยนะปุ้มไปให้เร็ว
เกาะกลางเลย
ใช่ทีนี้ในฉากขบวนนี้ทีนี้มันจะอลังการด้วย ด้วยเรื่องของการพยายามที่จะให้เปลี่ยน มีทั้งรถ รถศึก